มันฆ่าแม่แล้ว
แพท ไม่เป็นไร พี่อยู่กับแพทนะ
พี่วา จะหาแม่ จะหาแม่ แม่อยู่ไหนอะ แม่อยู่ไหนอะพี่วา
พี่จะอยู่กับแพทเองนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณเทียน
ไม่ค่ะ
เมื่อคืน ที่ว่ามาปรับทุกข์กับฉันเรื่องคุณ ที่ว่าเขารักคุณมากนะคะ ฉันไม่เคยเห็นเขาเสียใจขนาดนี้มาก่อน ฉันเป็นผู้หญิง ฉันก็พอดูออกนะคะ ว่าคุณก็รักที่ว่าเหมือนกัน ที่ฉันพูดอ่ะ มันอาจจะฟังดูง่ายแต่ว่าทำยาก แต่ทิ้งเรื่องบาดหมางของคุณทั้งสองไว้เถอะค่ะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ ฉันเชื่อนะคะคุณเทียน ว่าความรักของคุณทั้งสอง จะประคับประคองให้คุณผ่านไปด้วยกันได้
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ ความแค้นของฉัน มันเผาทุกอย่างพังหมดแล้ว ขอตัวนะคะ
แต่รู้ทั้งรู้ยังหวั่นไหวเก็บเธอเข้ามาใน